สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะมาชวนเพื่อนทำมะกรูดเชื่อมนะคะ มะกรูดเชื่อมในวันนี้นะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะปอกเปลือก คั้นน้ำออกนะคะ จะเหลือแต่เนื้อใน แล้วเราจะนำไปเชื่อมนะคะกรรมวิธีของการนำไปเชื่อมนั้นนะเพื่อนนะ เราต้องผ่านกระบวนการนะคะของการแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วเราจึงจะนำไปเชื่อมได้นะคะ มีขั้นตอนยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพื่อนแต่มีประโยชน์มากนะคะ เรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนำเอามะกรูดไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการเอาเปลือกเนี่ยเก็บไว้ทำพริกแกงนะเพื่อนนะคะ เราต้องล้างน้ำเปลือกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปอก ปอกเสร็จแล้วก็ค่อยมาคั้นน้ำนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อน เพื่อนคะเราได้นำเอามะกรูดไปล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปอกค่ะนะคะ ปอกเพื่อเอาเปลือกนอกเขียวๆเนี่ยนะคะ ไปทำพริกแกงนะคะ แล้วเราจะเอาเปลือกขาวๆข้างในนะคะ ไปเชื่อมนะคะ เพื่อนวิธีการนะคะ เราจะปอกแบบนี้เลยค่ะนะคะ เพื่อนคะแบบนี้นะคะ เราจึงจะนำเอาไปผ่านะคะ แล้วก็คั้นน้ำออกนะคะ แล้วก็จะเอาตัวเนี้ยนะคะ ตัวขาวๆเนี้ยค่ะ ไปเชื่อมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อน ปอกให้เสร็จก่อน เพื่อนจ๊ะเราได้ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฝานนะคะ ฝานครึ่งค่ะเพื่อนฝานครึ่งบีบเอาน้ำออกนะคะ แบบนี้ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็บีบเลยค่ะนะคะ บีบได้แบบนี้เลยนะเพื่อนนะ เพื่อนก็ไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ นะคะ น้ำเกลือที่เราทำไว้นะคะ เราจะทำจนเสร็จนะเพื่อนนะ เราจะแช่น้ำเกลือประมาณ3ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาล้างบีบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนี้ไว้ล้างจานนะเพื่อนนะ เพื่อนคะมะกรูดนะคะ ที่เราปอกเปลือกแล้วก็ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อน ในระยะเวลานะคะ ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาล้างนะคะ เพื่อน จะมาล้างนะคะ ประมาณ 2-3 น้ำก่อนที่จะไปเชื่อมนะคะ มาบีบน้ำออกก่อนเลยค่ะ เราต้องบีบน้ำออกนะเพื่อนนะ เราจะล้างหลายๆน้ำนะเพื่อนนะ จนให้เหลือความเฟื่อนน้อยที่สุดนะคะ เพื่อจะเห็นว่าเนี่ยเราแช่ไว้เนื้อจะใสนะคะ จะเนื้อใสแบบนี้นะคะ ความเฟื่อนจะหมดไปนะเพื่อนนะ เพื่อนคะเราจะล้างจนน้ำใสแบบนี้เลยนะคะ นี่ใช้ได้แล้วค่ะน้ำ ถ้ามะกรูดเอามาทำเนี่ยเพื่อนคะ ต้องใช้มะกรูดที่ไม่แก่จัดนะคะ ถ้าแก่จัดแล้วเปลือกเขาจะฝ่อค่ะ เปลือกเขาฝ่อแล้วจะยุ่ย นะคะ ใช้ลูกเขียวๆที่ยังแก่ไม่จัดอ่ะจะดีมาก คงรูป ของเปลือกมะกรูดอยู่ค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลประมาณ2ขีด นะคะ หรือ200กรัม นะคะ ไปทำกันนะเพื่อน เราจะเทน้ำตาลลงไปประมาณ200กรัมนะคะ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเยอะแล้วจะหวานเกินเพื่อน เราจะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าใน ตัวที่เราแช่นะคะเพื่อน นะคะ ตอนนี้ น้ำเชื่อมละลายแล้วนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว เราจะใส่ลงไปต้มพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นแบบนี้นะเพื่อน กระทะนี้เป็นกระทะใหญ่ค่ะ นะคะ เราไม่มีกระทะทองใบเล็กนะคะ ใช้กระทะใหญ่ จะดูเข่งข้างเยอะ เรามีแต่ไซส์นี้นะคะ กระทะทอง เพื่อจะเห็นว่าตอนนี้กำลังเปลี่ยนนะคะ น้ำตาลกำลังงวดนะคะ สีของมะกรูดจะสวยมากค่ะเพื่อนนะคะ แห้งแล้ว สีจะใสๆนะคะเพื่อนนะคะ จะใสๆอย่างนี้ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน เพื่อนคะมะกรูดเชื่อมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ นิ่มอร่อย ไม่เฝื่อนเพื่อนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะคะ ลองทำทานนะคะ ล้างขั้นตอนตามที่บอกเลยค่ะ แล้วก็เอามะกรูดที่ค่อนข้างแก่นิดนึงนะคะ แต่อย่าเหลืองนะคะ เอามาทำจะได้สีสวยแล้วก็ไม่เฟื่อนนะคะ ถ้าเราใช้มะกรูดลูกเล็กมาทำนะคะ ที่ยังเขียวอยู่มากๆเนี่ย ความเฟื่อนจะเยอะกว่านะคะ ความเฟื่อนของเปลือกจะเยอะกว่า จะทำยากกว่า อันนี้ทำง่ายกว่านะเพื่อน สีระดับนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋านะคะ ระดับนี้เลยค่ะ ลูกโตๆแก่ๆเนี่ยค่ะนะคะ แต่เพื่อนเวลาล้างนะคะ บีบน้ำดีๆนะคะ ไม่เฟื่อนเลยนะคะเพื่อน อร่อยจริงๆค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทาน หรือไปเจอที่โอท็อปลองซื้อทานดูนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับวิธีการถนอมอาหารของเราอีกหลากหลายนะคะ เพื่อนตามฤดูกาลนะคะ ที่จะนำเสนอสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ